โอ้ยเราควรจะเอาอะไรก่อนดี งั้น 599 599 เวลาเราขออะไรมันมักจะออกสิ่งตรงข้ามทุกคน งั้นเราขอชุดหมีแล้วกันสับขาหลอก GM อยากได้ชุดหมีค่ะ GM 599 นะคะ อยากได้ชุดหมี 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 สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ ร้านค้าโมโคน่าจะเปิดแล้ว ไหนดูซิฮะยัง โอ้ แพ็กเกจเรชเรชเฮ้ย เดี๋ยวก่อนทุกคนชุดแอร์เพย์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชุดเฮ้ยเฮ้ยเอาเงื่อนไขของกิจกรรมอันเนี้ยทุกคนชวนเพื่อน เติมเพชรครั้งแรกผ่าน AirPay บน Google Play รับทันทีชุดอันนี้ถาวร คัดลอกโค้ด โอ้โห นี่ทุกคนกิจกรรมอันนี้เป็นกิจกรรมนะคะ เข้ามากดดูใน AirPay เด้อตรงนี้เด้อ นี่ร้านค้าโมโคมาแล้วเรากดเข้าไปก่อนเลยครับตกกระจายร้านค้าโมโค ร้านค้าของโมโคนะคะ ไอเทมชุดที่ 1 เลือกชุดหมีเลยครับแหมบอกเลยนะคะว่ารอบนี้เนี่ย คนที่ยังไม่มีชุดไอ้เจ้าเนี่ย ชุดสีชมพูเนี่ย ต้องเลือกแล้วแหละว่าจะเอาอะไรระหว่างชุดหมีกับชุดเซตอันนั้นนะคะ ส่วนไอเทมชุดที่ 2 จะเอาตั๋วไอเทมชุดที่ 3 เอาบัตรเปลี่ยนชื่อแล้วกันไอเทมชุดที่ 4 เอา skin ปืนแล้วกันไอเทมชุดที่5เลือกไม่ถูกเลยเอาตัว diamond แทนแล้วกันไอเทมชุดที่ 6 นะคะก็เอาเป็น skin ปืนอันนี้แล้วกันแต่ว่ามีทั้งสองเลยเอาอันนี้แล้วกันเราก็เลือกของนะคะที่เราอยากได้ไว้แล้วก็ไปหน้าถัดไปทุกคนพอไปถึงหน้าถัดไปปุ๊บ กดเลยครับ นี่ เรามาดูกันค่ะว่าชุดหมีเราจะได้ตอนกี่เพชรนะคะ แต่จะคิดว่ายังไงแล้วชุดหมีวันนี้ก็ชุดหมีได้อันสุดท้ายแน่นอนทุกคนอันสุดท้ายเราไม่ได้อยากได้ไม่ได้อยากได้ชุดหมีเลย ไม่เลย ไม่ได้อยากได้ เลือกมาเลือกมางั้นๆแหละเลือกมาประดับให้มันดูดี หมุนเลยละกัน9เพชรทุกคนแฮะแฮะอุ้ยบอกแล้วว่าชุดหมีไม่ได้อยากได้ไม่ต้องมาค่ะอ่ะต่อไปก็เอาแบบบัตรสร้างห้องก็ได้เออไม่ใช่ ตั๋ว diamond แต่ว่าลางไม่ค่อยดี รอบต่อไป 149 เพชรทุกคน โอ้โห 299 โอ้โห งานหยาบแล้ว ทุกคนคะ งานหยาบแล้วแหละ ชุดหมีกับตัวสุ่มปืน 599 เพชร ชุดหมีตัวสุ่มปืน ชุดหมีตัวสุ่มปืน โอ้ยเราควรจะเอาอะไรก่อนดี งั้น 599 599 เวลาเราขออะไรมันมักจะออกสิ่งตรงข้ามทุกคน งั้นเราขอชุดหมีแล้วกันสับขาหลอก GM อยากได้ชุดหมีค่ะ GM 599 นะคะ อยากได้ชุดหมี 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 และชุดหมีล่อไป 1,199 เพชร ทุกคนชุดหมีดวงสวย ไม่เป็นไรค่ะสำหรับชุดแฟนทอมแบร์นะคะเราก็กดเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดใครที่แบบว่าอยากได้ชุดอีกอ่ะมันสามารถซื้อได้อีกหรือเปล่าไหนขอดูกติกาก่อนร้านค้าโมโคอันนี้นะคะเราสามารถมาเล่นกิจกรรมได้แต่วันที่4ถึง10ธันวาเดอร์เลือกไอเทม6อย่างที่เราอยากได้นะคะเลือกแค่อย่างละ1ชุดไอเทม โอ้โห ก็สำหรับใครที่ไม่มีทั้ง2ชุดนั้นก็เลือกเอาละกันนะคะว่าอยากได้ชุดไหนนะ <laughs> ออสเอาหมีออสเอากระเป๋าอะไรมา คนดูหางหมี กระดิกด้วยกระดิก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  <laughs> หางมันดิ้น เฮ้ยเจอสไนเลยว่ะ ระวังฝั่งโรงไฟฟ้ามันโหนมานะ เจ้าหมีแล้วก็ทีมเจ้าวัวถ้าเราย่อให้เขาเขาจะยิงเราปะ เพื่อนตอนเราเจอคนเราลองย่อไหม มาดูกันว่าเขาจะรักหมีเปล่า
เขาให้กระสุนมาหรือเปล่า
<laughs> ไม่แน่นะนึกว่าให้อาหารหมี เฮ้ยคนดูกระเป๋าหมูดิกระเป๋าหมูแม่งจมไปเลยอะ กระเป๋าหมูเลยว่าสองน่ารักเลยอะ พอได้ปืนสกายอ่ะ ตอบให้ข้างบนนะครับชั้นสอง เราไปตามหา เพื่อนเราดีกว่า
ใครเอาจับขามบ้างนะมีจับขามเลย
เอาครับ
นี่พี่จัดผมใส่กระเป๋านี้มากระเป๋าหนึ่งก็เป็นเลขหนึ่งกระเป๋าสองเป็นเลขสอง สวยอะกระเป๋าเนี้ยเนี่ยกระเป๋าหนึ่งจะเป็นเลขหนึ่ง
หา โอ้ยพี่มีปะวะพี่ไม่มีนี่หว่านี่กระเป๋าสิทธิ์ขั้นสูงปะ
สวยมากอะใช่
ไม่มีอ่ะอยากได้อ่ะต้องไปหาเอ้ยคน
<laughs>
ห้องน้ำห้องน้ำพลอยห้องน้ำห้องน้ำ
เอา เอา เอาวิ่งติด
นั่นไง
<laughs>
นั่นไง
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมัวแต่ดูของ
เอาอีกแล้ว บนเขามีบนเขามี
บนเขาเหรอพอตรงนี้ไปไหนละ ขึ้นไปเอาเลยซ้อนซ้อน
เอ้ยบนเขาบนเขาบนเขามีอีกบนเขามีอีก
ซ้อน ซ้อน ดาวดาวตัวนี้ดาว ที่เป็นนะเนี่ยที่เก็บแต้ม
เติมพี่มาแล้วเว้ย
ถ้าผม ข้างกำแพงอ่ะ
อยู่ตรงไหนครับพี่จัด
จัด
จะถึงแล้วเว้ยแป๊บนึง
อยู่หลังเข้า
จะตายแล้วพี่จัด
ดาวแล้วดาวแล้วดาวแล้ว
เดียวสวย
พลอยหลังเข้า
เดียวเหลือเดียว
พลอยโค้งไปหน่อย
หมด
สวย
พี่เป็นหมีที่โหดนะเว้ยอย่ามาย้ำกับพี่
คุยบอกกระเป๋า pre-order สิทธิ์ขั้นสูงแต่นานมากอ่ะอันเนี้ยสวยผมยังไม่มีเลยนะ ID ผมยังไม่มีเลย ID หลักอ่ะมันไม่มีเลย กระเป๋าเนี้ยสวยมาก
โอ้ยอยากได้อ่ะดูกระเป๋าพี่ดีพี่ใช้แต่กระเป๋าหมูอ่ะไม่มีกระเป๋าไหนสวยๆถูกใจแล้วอ่ะ
<laughs>
หมีมันกินอะไรวะ หมีกินน้ำผึ้งอันนั้นคือหมีในการ์ตูนแต่หมีในความเป็นจริง
กินต้น หมีอะไร
กินอ้อยเหรอ
ไม่รู้ว่าหมีอะไรหมีแพนด้าหรือเปล่าถ้าหมีแพนด้า
หมีแพนด้ากินไผ่
กินไม้ไผ่
และถ้าหมีควายอะ หมีควายกินอะไรทุกคน
ผมไม่เคยรู้เลยอันเนี้ย <laughs>
แต่เคยเห็นคลิปหมีขออยู่หมีขออ่ะที่มันจะแบบก่อนมันจะกินมันจะแบบเหมือนหมาแบบเนี่ย
กินอะไรนะ
เหมือนปะ
นี่
เอ้ยท่านหมีไม่เท่เลยหมีปักธง
<laughs>
เรามาเป็นหมี
นี่
dance กันดีกว่าหมี dance music มาโยไอโยไอโย
ไป
ไอโยไอโยไอโยการบริหารตอนเช้าครับทุกคนซ้ายขวาซ้ายขวาเอ้ายก
<laughs> ก็จีก็ก้มหน้าอย่างเดียว
ยกเอ้ายก ยกเอ้ายกยกเอ้ายก ยกยกเอ้ายกยกเอ้ายกเอ้ายกเอ้ายกโอ้โหคนละ30เลยหมีพร้อมบุกครับ
<laughs>
ว้าว
ปักธงอ๋อ <laughs> พี่ปืนอยากได้
<laughs>
พี่ปืนอยากได้อะ <chuckles> ผมว่าวันหลังๆก็น่าจะน้อยกว่านี้ตอนนี้น่าจะคนเขากำลังอยากได้เขาก็ คนรวยให้คนรวยเขาเอาไปก่อนถ้าอยากได้ถูกๆต้องหลังๆผมว่า ไม่หลังๆก็ช่วงกลางๆนะปักธงอะผมว่าจะน่าจะถูก แต่ถ้าช่วงแรกๆอะแพง
พี่ว่าวันแรกกับวันท้ายๆวันสุดท้ายเลยน่าจะแพง
ใช่ วันสุดท้ายอะผมว่าน่าจะแพงน่าจะแบบ ก่อนวันสุดท้ายสักวันสองวันอะผมว่าน่าวันนั้นน่ะน่าจะเป็นวันที่ถูกที่สุดละ
วันพรุ่งนี้ค่ะเชื่อจัดวันพรุ่งนี้
<chuckles> คนเชื่อพี่จัดหมดไปเอาพรุ่งนี้หมดเลยแพงเลยทีนี้ <chuckles>
<laughs> เอาแล้วแก๊งหมี
จากปกติไม่ถึง300,000ปาไป400,000นี่
อุ้ย
<laughs>
วันแรกล่อไป240,000
แพงเวอร์อะ ถ้าปักธง
จริง เหมือนจะซื้อของปลอมมาเลยอะตอนซื้อตอนจะสอยมาแม่ง 20,000อะ
ใครจะอัพก่อนไหมฝากอัพหมวกหน่อย
พี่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 ไอหมีเอามา
นี่ไง
ไอหมีเอาหมวกมาไอหมี หมี
นี่ไง
<laughs>
เอาพี่จัดเอาหมวกอะไรอัพ
เอาหมวกสองอัพ
พลอยใส่หมวกอะไร พลอยปล้นอะ <chuckles> โดนปล้นหมวกอะ
ฮาโนฮาโนไก่จะ8,000แล้ว โอ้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  โอ้โอ้โอ้ คนมีไหนเนี่ยที่อย่างนี้คนไม่โผล่มาเลย อุ้ยกระเป๋าสามอ่ะ
<laughs>
แล้วดูดิของจัดเป็นหมูอ่ะ หมูแบบหมูเอ๋อด้วยอะแลบลิ้นอ่ะดูดิ
<laughs>
โหแล้ววงครับ
ไปชิลๆกันเถอะ
เรา แม่งชอบวิ่งออกวงไม่รู้เป็นไร เป็นโรคชนิดหนึ่งทุกคนเข้าวงไม่ค่อยได้ชอบวิ่งออกวง
ทำไมไม่มีคนเลย
นั่นดิ
กลัวหมีกันหรือเปล่า
เฮ้ย เอ้ยเอ้ยมาอุ้ยมาแล้วมาแล้ว
ดูไหนพี่จัด กำลังไปหมีน้อยกำลัง
ว้ายเต็มเลยเต็มเลยมีโดนแล้วมีโดนแล้วช่วยมีด้วยช่วยมีด้วยหลายตัวหลายตัวสู
เอาไปทำแก๊งหมี
สูสูมีสเต็กมีสเต็กแล้ว
เรียบร้อย
เฮือกเรียบร้อยมีแตก
โดนซ้ำไหมพี่
อย่ามันจะซ้ำพี่มันจะระเบิดซ้ำพี่มันน็อกสองมันน็อกหนึ่งแล้ว
โดนซ้ำไหม ไม่ได้ไม่ได้มันซ้ำไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้มันซ้ำไม่ได้ผมบอกเลย
มันน็อกหนึ่งแล้วมันน็อกหนึ่งแล้วสวย
บอกเลยว่ามันซ้ำไม่ได้
ยิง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 สวย
ดาวหนึ่ง ชุบก่อนชุบก่อนทุกคนครบทุกคนครบเดี๋ยวชุบชาวหมีก่อน ใครกล้าทำ
เออ
อีกตัวหนึ่งครับหลังต้นไม้ ตัวเดียวสวย
เอา
จะมาทำแก๊งหมีเราได้ไง
เออหลังต้นไม้ไหนนะหมีดู <laughs> พี่ดูต้นไม้นานุ่น
ไอ้วอลผมหมดละท่านไอ้วอลผมมีนะเมื่อกี้ผมไม่ดาว
พี่ก็เหมือนกันถ้าพี่มีไอ้วอลพี่ก็ไม่ดาวเหมือนกัน
ใครมีไอ้วอลบ้าง
โอ้ย
บาเลตที่จัดในศพเนี่ย
เดี๋ยวพี่หยิบ M79 ให้แป๊บนึง เอาแหละ
ใครมีไอ้วอลบ้าง
อืม
แบกแรงหน่อยครับพี่
ในศพเนี่ยเอ้ย
รอก่อนนะ
เอาอีกแล้ว
เรียบร้อยเอ้า
บ้านบาเลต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 
เอ้ยผมมีไอ้วอลลูกเดียว
บ้านไหน
โรงพยาบาลโรงพยาบาล หมีนี่ก็น็อกไม่หยุดเลยเว้ย เลสโซนอีกสวย
โอ้โหคุณพี่มีเดียว ระเบิดกันระเบิดเลย
อุ้ย
มันจะเป็นที่เป็นนะ
โอ้ยโดนพี่จ๊ะ
อุ้ย ผมตกสองตัวอยู่ตรงอันนี้
โอ้ยเอ้าพี่โอยมาระเบิดโดนตัวเอง
น็อกหนึ่ง เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงเนี้ยตัวหนึ่ง
ระเบียงระเบียง
น็อกน็อกน็อก น็อกสองแล้ว
ระเบียงระเบียงระเบียง
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวตรงข้างล่างน็อกสองละข้างหน้าบันไดกับข้างล่างน็อก
มันยังหมดแล้วจะ
หมดอย่างนี้
ใครชุบกันน่ะ
แล้วหมด
เอาข้างล่างดิ
มีคนชุบกัน ตายโอ้โหแอบชุบกันเฉย
คิดว่าหมดแล้ว
โอ้
นะ บังอาจชุบได้ไงเนี่ย
แล้วคือพี่อ่ะทิ้ง M79 ไปแล้วครับ
ไปแล้วครับ
มีมาเสิร์ฟแล้วครับแหม
ไปแล้วครับ
สลิง เอาจริงนะสลิงมานึกว่าจอลลี่แบร์
<laughs> จะมีแผล
ออสแม่งขำดีเลยทุกคนมุกแม่งไปละ
<laughs>
มุก
ผมเพิ่งขึ้นนึกได้ เจลลี่แบร์
มันจะมีคนอยู่บนหลังคาปะมีเจ้าที่ปะ
ป้อมแน่เลยเพราะว่า
ปะ บอ แต่คนเลยโอ้ยป้อมมีจริงด้วยวะ
เอาเอาเรียบร้อย
ยิงไม่โดนหัวเลยเฮ้ย
เยอะจัด เยอะมากพี่ยัดทางผมอะ
หมายถึงว่าบนป้อมหรือว่าตรงไหน
ไอ้ว่าผมหมดละ
เป็นป้อมอ่ะ ยิงว่าวอ่ะ
ข้างบนป้อมแล้วก็ห้องน้ำ
เดี๋ยวดันเลย
เดี๋ยวนะโอ้โห airdrop ทุกคน เสิร์ฟถึงที่ จะเปิดน้องให้ได้ เฮ้ยโรงไฟฟ้ามีนี่หว่าน้อง
ไอ้หินหน้าผมก็มีเนี่ยหิน 193
เนี่ยเดี๋ยวพี่ไปเอาตรงน้องพลอยก่อน ไอ้ว่าดำน็อกยังน้อง
หิน210ก็มี
บุญเติมต้องรีบเอาป้อมอ่ะพลอยบอกบุญเติมเอาป้อมได้ไหม
พลอย
อุ้ยตกข้างล่างเนิน
อุ้ย
พี่ยอด
ยิง เรียบร้อย
เรียบร้อยมีสูญพันธุ์ไปหนึ่ง
คุณเติม คุณเติม
พี่ยอด
ไม่ทันบนป้อมอ่ะมันมีบนป้อมเลยไม่ได้ขึ้นไปอ่ะขึ้นไปไม่ได้อ่ะ
อ้าว
เนี่ยตรงบนเติมพี่จัด สวย
ตัวตาย
กำลังปั๊มยาใต้ป้อมเลย
อ๋อ อ๋ออ๋อตาย
สู้ๆทุกคน
หมี
เอาที่หนึ่งมาฝากผมด้วย
สูญพันธุ์ไปหนึ่ง
เอ้ยนั่งโรงงานมาเดิน
อุ้ย โอ้ย
เฮ้ยโดนลัด ทางโรงงานมีอีกมาแล้ว
โอ้ย
เอ้ยโดนไม่ติด
กดแล้วนะไอ้วอลเหลือ3ลูก อุ้ย
ยังมีก็มี
โอ้ยซ้ำก็ไม่ได้เลย
มือไอวอลขาวอะ ผมไม่มีเกาะดิ
ยิงฟรีแหละถ้าเราอยู่บนป้อมเรายิงฟรีเลยพี่จัดวงมาหาเราเรายิงได้ทุกทางนะ เรียบร้อยนี่เป็นไงล่ะ
โอ๊ย หมดกระสุนอะหมด
มันอยู่โรงงานปะ
โรงงาน4ตัวค่ะ4หรือ3ตัวไอตีนี้
ตัวเหลืองนะครับ
หน้าคุณเติมหมดยัง
เห็นแล้วเรา มันชุบเพื่อนอยู่อ่ะ มันอยู่ซ้ายมือพี่จัน
ตายวงตายวง
เนาะของผม
ตายวงปักธงรอเลยครับ
ตรงหลังหินค่ะ
อ้าว นึกว่ายังเหลืออยู่
ดันไปจังหวะนี้นะครับกระโดดปาดซ้ายเป้ง
อาดา เอ็ม ลูกซองว่ะลูกซอง แฮ่ ขอบคุณ15 ดาวค่ะขอบคุณนะคะในจอแสงขอบคุณค่ะไปจัดยิงตี้ผมอะตรงไหน โอ้ยทุกคน อีก30ถึงจะขึ้นถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ music มาโยไอโยไอโย
ไป
ไอโยไอโยไอโยการบริหารตอนเช้าครับทุกคนซ้ายขวาซ้ายขวาเอายก
<laughs> ไอ้ก๊อตจิก็ก้มหน้าอย่างเดียว
ยกเอายก ยกเอายกยกเอายก ยกยกเอายกยกเอายกเอายกเอายกโอ้โหคนละ30เลย